สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะเราย้ายประเทศกันบ้างนะฮะตอนแรกเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตที่มาจากญี่ปุ่นกับเกาหลีสำหรับตัวนี้นะฮะเรามาดูกันที่ original กันเลยนะครับต้นกำเนิดของ Neapolitan tailoring นั่นก็คือเป็นแจ็คเก็ตที่มาจากประเทศ italy จากเมืองเนเปิลส์นะฮะ สำหรับตัวนี้ก็คือแจ็คเก็ตที่มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Orazio Luciano ความสามารถหลักของ Orazio เนี่ยคือเขาทำ ready to wear กับ MTO MTM เนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะลายการผลิตหรือว่า operation ในโรงงานของเขาจึงเป็น operation ที่ค่อนข้างเข้มแข็ง เรียกได้ว่าเข้มแข็งมากๆเลยนะฮะ เวลาเปิดดูงานของ Orazio เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานเครื่องซะส่วนใหญ่ภายในเนี้ยแต่ว่างานเครื่องของเขาเป็นงานเครื่องที่เรียกได้ว่าแตกต่างนะฮะค่อนข้างแตกต่างกับ แบรนด์อื่นๆค่อนข้างชัดเจน Full Canvas ของ Orazio ก็เป็นเครื่องจักรเหมือนกันนะครับแต่ว่างานเครื่องจักรของเขาเนี่ยเป็นเครื่องจักรที่ เรียกได้ว่าเขารู้ว่าควรจะเย็บยังไงใช้วัสดุแบบไหนแล้วก็วิธีการในการประกอบแจ็คเก็ตขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเป็นอีก step หนึ่ง ของการทำแจ็คเก็ต Ready to Wear หรือว่า MTO MTM เลยนะฮะคร่าวๆสำหรับด้านนอกนี้นะครับแจ็คเก็ตตัวนี้เป็นผ้าลินิน ลินินที่ทอคล้ายๆ hopsack ก็คือเป็นลินินที่ย้วยมากๆผ้าตัวนี้เย็บยากมากๆนะฮะสำหรับในมุมมองของช่างนะเพราะว่ามันจับยากนะเวลาจะเย็บนอกจากที่จะเป็นลินินแล้วเนี่ยยังเป็นลินินที่ทอค่อนข้างห่างเป็นลินินที่มีรูโปร่งค่อนข้างเยอะก็เลยเกิดความยากเป็น2เด้งนะฮะสำหรับการเย็บแจ็คเก็ตตัวนี้ผมโยผ้าให้ดูเพื่อนเห็นไหม เนี่ย เห็นว่าแค่จับแค่เนี้ยฮะผ้ามันยังโยไปโยมา ทั้งที่มี canvas อยู่ข้างในนี้แล้วนะฮะอยากจับแค่นี้มันก็ยังให้ตัวได้เลย เพื่อนๆลองนึกดูว่าถ้าเป็นแบบ เป็นผืนผ้าชั้นเดียวปกติแล้วจะทำการเย็บเนี่ย มันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้ความสามารถของช่างในการจับผ้าให้อยู่โดยที่แบบ พอเย็บเสร็จทั้งตัวแล้วผ้าไม่ย้วยไปอีกทางหนึ่งหรือว่ามีส่วนไหนยืดหรือว่าไม่เท่ากันเนี่ยจุดนี้ครับความยากของผ้าในการตัดแจ็คเก็ตเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถใช้ประเมินได้ว่า งานที่ทำออกมาทั้งตัวแล้วเนี่ยมันดูสวยงามหรือว่าลงตัวขนาดไหนกระเป๋าครับกระเป๋าตัวนี้เป็น patch pocket นะกระเป๋าแปะด้านหน้าอย่างนี้โอเคแล้วก็จะมีสาบหน้าวิ่งยาวลงมาเนาะปกติสไตล์ตามสไตล์ของ napoli เป็น soft tailoring ทั้งหมดนะฮะเป็น soft tailoring original เลยก็คือเป็นแจ็คเก็ตที่แบบผมสามารถที่จะจับแจ็คเก็ตตัวนี้ฮะม้วนนะครับด้วยความที่เป็น soft tailoring คือทุกอย่างมันเบา ทุกอย่างมัน มีน้ำหนักน้อยผมสามารถจับมันม้วนอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็เหมือนกับมองเผินๆเนี่ยพอม้วนเสร็จแล้วก็เหมือนเป็นแค่ผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่ง นะฮะเวลาพกไปไหนมาไหนก็สามารถม้วนเก็บมันไปอย่างนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างง่ายน้ำหนักเบาด้วยด้วยความที่แจ็คเก็ตจาก napoli มันเป็นแจ็คเก็ตที่เรียกว่าไงอะเป็นโครงสร้างที่เบา ตามชื่อ soft tailoring เลย มาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับว่างานจาก Orazio Luciano ที่เป็นหนึ่งในต้นตำรับจาก Napoli เขาทำงานกันยังไงนะฮะ นี่นะครับเปิดมาปุ๊บนี่ เปิดดูด้านในซับในที่ผมเลาะออกมาแล้วนะ เปิดมาดูได้เลยนี่นะครับแจ็คเก็ตจาก Orazio Luciano นะฮะก็เป็นแจ็คเก็ต full canvas นะตัวนี้เป็น full canvas นะครับก็คือแจ็คเก็ตเต็มตัวตั้งแต่ ช่วงบ่า นี่นะครับอันนี้คือชิ้นบ่า วิ่งยาวลงมาถึงบริเวณปลายแจ็คเก็ตเดี๋ยวเรามาประเมินกันจากสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยแว็บแรกจากที่เปิดมาดูนะฮะแล้วก็จากสัมผัส ของแต่ละส่วนดูกันก่อนนะครับเริ่มจาก canvas ก่อนละกันสำหรับ canvas ของ Orazio Luciano ฮะเขาชอบใช้ canvas สีขาวมากเลยนะ canvas ตัวนี้ texture ประมาณนี้ เพราะว่าอีกประมาณ 2-3 ตัวของผมเนี่ยก็จะใช้ canvas ตัวนี้เหมือนกันเป็น canvas สีขาวตัวที่เป็นผ้า seersucker cotton ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ texture มันจะบางกว่านี้หน่อยนึงต้องบอกเพื่อนๆนี้ก่อนครับว่าการเลือกใช้ canvas เนี่ย จริงๆมันต้องพิจารณาจากหลายปัจจัยนะครับอย่างแรกเลยก็คือพิจารณาว่า canvas ตัวไหน เหมาะกับผ้ารูปแบบใด canvas 1ตัวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถหยิบยกเอาไปใช้ได้กับผ้าทุกประเภททุกแบบนะเพราะว่า character ของผ้าที่แตกต่างกันเนี่ยย่อมส่งผลให้การเลือกใช้ canvas มันต้องไปด้วยกันกับผ้าได้อันที่2คือขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างด้วยครับว่าช่างเขาใช้ canvas แบบนี้เป็นหรือเปล่าหรือว่าถนัดการใช้ canvas รูปแบบไหนแล้วก็รู้วิธีที่จะเอา canvas เนี่ยมาใช้ประโยชน์สูงสุดกับแจ็คเก็ตตัวหนึ่งเนี่ยได้ยังไง canvas ตัวนี้เวลาผมจับอย่างนี้ให้ดูนะครับเหมือนทุกตัวที่จับคือลองบี้มันดูอย่างนี้สิ่งที่จะสังเกตแล้วก็สัมผัสได้เลยก็คือความเด้งมันจะน้อยกว่าครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ ความบางที่บางกว่าสาเหตุที่ผมคิดว่าต้องใช้ canvas ตัวนี้นะฮะกับแจ็คเก็ตตัวนี้ในผ้าลินินแบบนี้ก็เพราะว่า ด้วยความที่ผ้าลินินตัวนี้ครับมันจริงๆแล้วมันเป็นผ้าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นผ้าลินินที่มีการทอค่อนข้างห่างนะฮะมันก็เลยทำให้แจ็คเก็ตมันมีความ เรียกว่าความย้วยประมาณหนึ่ง feel ของผ้าลินินตัวนี้คือต้องเป็นแจ็คเก็ตที่มีความ casual มีความที่แบบรู้สึกว่าใส่สบายๆเพราะฉะนั้น canvas ตัวนี้ครับเป็น canvas ที่น้ำหนักไม่ได้เยอะมาก มีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่อนไปทางเบาแต่ว่าก็ไม่ได้เบามากนะมี canvas ที่ ยังมีความเบากว่านี้ได้อีกนะฮะถ้าเพื่อนๆเคยจับ canvas ที่มาจาก italy ในหลากหลายรูปแบบเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันมี canvas ที่เบาเบาจนถึงระดับที่เราสามารถเอาไปตัดเสื้อเชิ้ตได้ด้วยนะ คือมันเหมือนผ้าเสื้อเชิ้ตเลยอะฮะบางขนาดนั้นเบาขนาดนั้นก็มีเหมือนกัน จนไปถึง canvas อันนี้น่าจะอยู่ในระดับที่แบบ ค่อนข้างเบานะแต่ว่าอยู่ในระดับกลางๆที่ไม่ได้เบามากมีความเด้งมีความสปริงตัวประมาณหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเอามาสู้กับตัว ผ้าลินินที่มีความเด้งอยู่แล้วถ้า canvas ด้านในมันหนาหรือว่ามีความสปริงตัวที่เด่นเกินผ้าด้านในอะฮะมันก็จะเกิดปัญหาตามมาหลายอย่าง อย่างเช่น canvas มันเด่นกว่าผ้า ก็จะทำให้แจ็คเก็ตมันดูแข็งนะฮะดูมีความเป็น structure ซึ่งก็น่าจะไม่ตอบโจทย์กับแจ็คเก็ตที่มีความเป็น napoli อย่างที่2เลยก็คือพอ Canvas มันแข็งแล้วเนี่ยมันมีความหนา มีความเด้งตัวที่มากกว่าผ้าค่อนข้างเยอะอ่ะมันจะเกิดเอฟเฟกที่อย่างนี้ครับพอเราใช้งานไปเรื่อยๆผ้าตัวนี้ฮะมันจะมีความยืดมีความย้วยไปตามการใช้งานเนาะมันจะเกิดการโย้กันของผ้ามีการยื้อกันฮะเขาเรียกว่าการยื้อกันระหว่าง canvas กับผ้าเราลองเปรียบเทียบนี้ก็ได้ฮะว่าเหมือนกับขนมปัง2แผ่นมาประกบเข้าด้วยกันแล้วก็มีการเย็บติดกันขนมปัง2แผ่นเนี่ยครับก็เหมือนกับผ้าแล้วก็ canvas นะครับ2ชั้นที่ถูกเย็บติดกันอยู่ขนมปังแผ่นหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเป็นขนมปังที่แข็งกว่าอย่างเช่นเป็น canvas ที่แข็งกว่ากับขนมปังอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นผ้าที่นิ่มกว่าอ่อนกว่าพอเกิดการขยับตัวไปเรื่อยๆเนี่ยผ้าตัวที่มีความอ่อนกว่าบางกว่ามันอาจจะมีความยืดที่มากกว่า หรือว่าอาจจะหดตัวได้มากกว่าทีนี้ฮะพอขนมปังฝั่งนี้มันหดตัวไม่เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแต่ด้วยความที่มันถูกเย็บอยู่ด้วยกันนะฮะมันก็จะเกิดการยื้อกันขึ้นฮะไอ้ตรงนี้มันก็จะวุบมันก็จะย้วยเข้ามาเกิดเป็นคลื่น เกิดเป็นความไม่เสมอกันระหว่าง canvas กับตัวผ้าแจ็คเก็ตนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยคร่าวๆฮะโดยกว้างๆเลยในการเลือกใช้ canvas มาต่อกันที่ canvas body นะฮะเพื่อนๆเห็นว่า body canvas ชิ้นหลักเลยเนี่ยฮะพลิกกลับมาดูด้านหลังจะเห็นว่านี่ เป็น canvas ชิ้นหลักชิ้นเดียวนะครับประเภทเดียวกันที่วิ่งมาตั้งแต่ช่วงชาย แจ็คเก็ตด้านล่าง มาถึงบริเวณด้านบนของบ่าเลย นี่นะฮะ เป็น canvas ประเภทเดียวกันแต่ว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ ในการตัดแล้วก็ต่อ canvas เพื่อนๆเห็นว่ามีการใช้ wool padding หรือว่าเป็นแบบผ้ากำมะหยี่นะครับผ้ากำมะหยี่สีขาวๆบริเวณเนี้ยฮะ ถ้าดูกันใกล้ๆจะเห็นว่ามีการเย็บเขาเรียกว่าการเย็บแบบซิกแซกนี่แหละหรือว่าการเย็บแบบฟันปลานะครับเป็นการเย็บที่เย็บแบบหลวมๆนี่แหละฮะเป็นเครื่องจักรเย็บปกติเลยสาเหตุที่ต้องมีการเย็บตัวไอ้ padding ตรงนี้เข้าแบบหลวมๆเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ผมได้พูดไปเมื่อกี้เลยว่าขนมปังถ้ามันเริ่มมีการเปลี่ยน shape เริ่มมีการฟอร์มอย่างเช่นเวลาถ้าเราใส่ แจ็คเก็ตตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีเกิดการโอบรับเข้ากับสัดส่วนของเราถูกไหมฮะทีเนี้ยถ้าตัว wool felt หรือว่า padding ตรงเนี้ยถูกเย็บแน่นมากเกินไปเข้ากับตัว canvas สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะไม่ไปด้วยกันครับมันก็จะเกิดจากการยื้อกันของผ้า ด้านนอกกับด้านในเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะแบบเกิดเป็นรอยที่ไม่สม่ำเสมอกันเกิดขึ้นมาได้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าไอตัว padding กับตัว canvas เนี่ยมันไม่มี การยวบเกิดขึ้นจากการเย็บเครื่องเพราะว่าถ้าเป็นการเย็บแบบปกตินะฮะถ้าเป็นการเย็บแน่นเพื่อนๆลองดูตาม ดูอะไรเดียตามขอบตะเข็บของกางเกงหรือว่าเสื้อเชิ้ตเพื่อนๆก็ได้ครับ ถ้ามันเป็นการเย็บแน่นโดยทั่วไปที่เป็นการเย็บ garment เนี่ยเวลาเราลูบผ่านตะเข็บไว้อย่างเงี้ยฮะเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีจุดที่บุ๋มลงไปของเส้นด้ายเมื่อเทียบกับบริเวณข้างๆอยู่นะอันนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราเย็บแน่นๆมันก็จะเกิดเป็นคล้ายๆกับเป็นร่องวิ่งตามทั่วตัวไอตัวระหว่างเนี่ยชิ้น2ชิ้นนี้เลย สิ่งที่จะตามมาก็คือเวลาเราพลิกกลับมาครับเราจะเห็นได้ทันที เวลาเรารีดค่อยๆรีดแต่ละครั้งหรือว่าเรา ใช้งานไปเรื่อยๆอะฮะเขาเรียกว่าตะเข็บด้านในของ canvas มันจะโผล่ทะลุออกมาเห็นด้านนอก เป็นรอยเป็นคลื่นๆครับ เป็นคลื่นบางๆที่เราเห็นได้ แล้วก็ไม่สามารถ รีดให้หายไปได้ด้วย สาเหตุล่ะ แล้วทำไมเขาต้องใช้ไอ้ wool felt ตัวนี้มาใช้ในการรองซับเต็มแผ่นตรงนี้เลย เหมือนกับคล้ายๆกับเคสของ Casa del Sarto ครับ Casa del Sarto เนี่ยเป็นผ้า hopsack ของ Fox Brothers นะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับตัวลินินตัวนี้มาก ก็คือมันมีความโปร่ง ถ้าไม่มีชิ้นนี้นะครับ canvas มันจะเป็นสีซับใน เกิดเสียงเหมือนการแบบสีกันของแบบตัวซับในที่มันมีความละเอียดกว่ากับ canvas ที่มันมีความหยาบกว่าอย่างเงี้ย อีกสาเหตุหนึ่งคือเขาป้องกันเสี้ยนของ canvas ฮะเนี่ย เสี้ยน canvas ไม่ให้มันโผล่มาทิ่มตัวซับใน แล้วก็อาจจะทิ่มทะลุไอ้ตัวเนี่ย ตัวผ้าออกมาได้ มาต่อกันที่บริเวณช่วงปกครับนี่ช่วงปกก็เป็นการเย็บเครื่องปกติ แต่ว่าสังเกตว่าการเย็บปกของ Orazio เนี่ยดูเผินๆมันก็คล้ายคลึงกับตัว ที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าเขาเย็บ ค่อนข้างถี่กว่า แล้วก็แน่นกว่าหน่อยนึง สาเหตุก็จะอาจจะเป็นจากการที่เขาเซตเครื่องนะครับ จังหวะการเย็บเนี่ยให้มีความหนาแน่นกว่า แล้วก็เพื่อนๆเห็นว่าบริเวณนี้มี break line นะครับเป็นเส้นคล้ายๆกับไอตัวผ้าป่านบางๆนะครับ ที่เอามาเย็บเชื่อมระหว่างบริเวณอก กับตัวปก break line ก็คือจุดที่จะมีการเริ่มการ roll ครับเนี่ย อันนี้คือ break line นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเย็บ break line เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นการเย็บ เนี่ยเย็บไล่ในแนวตั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาช่างทำการเย็บเส้นนี้ก็คือมันจะเป็นการมีการไล่ผ้า มีการดึงผ้า มีการกระตุกผ้าครับ จะเป็นการช่วยฟอร์มให้ช่วงปกมันเข้ามาแนบกับตัวอกช่วงอกของเรา นี่นะฮะ เห็นไหม ช่วงนี้ครับ มันจะทำให้ช่วงนี้ มันเข้ามาแนบกับอกของเราเวลาใส่ทำให้แจ็คเก็ตไม่อ้าออก หรือว่าไม่บานออก ถ้าไม่มีการเย็บเส้นนี้เกิดขึ้นนะฮะ ก็จะเกิดปัญหานี้แหละ ปกมันจะไม่ยอมแนบกับตัวอกของเรานะฮะ ถึงแม้ว่าชิ้นอกมันจะพออยู่แล้วก็ตาม มาต่อที่ช่วง chest นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะ จากการดูข้างนอก คือผมอาจจะไม่สามารถแกะตัว wool felt นี้ออกไปได้นะ เพราะว่าถ้าแกะออกแล้วก็คือจบเลยนะฮะ ก็สังเกตได้จากขอบตรงนี้นะ เป็นช่วงอกครับ จะเห็นว่ามีการวาง canvas เพิ่มไว้อีกชิ้นหนึ่ง นะฮะ เนี่ย ช่วงนี้เนาะ เป็นชั้นที่อยู่ด้านใต้กับไอตัว felt นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ แยกกับตัว body เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแจ็คเก็ต Orazio นะฮะบริเวณ chest เนี่ยก็จะมี canvas วางอยู่ ชิ้นนี้แผ่นนี้แผ่นหนึ่งนะครับ ที่แปะแยกออกมา แผ่นที่2คือมี body canvas ที่วิ่งยาวมาจนถึงบริเวณบ่าอีกชิ้นหนึ่ง จริงๆแล้วอะครับระหว่างเนี้ย มันมีอีกชิ้นหนึ่งที่ซ่อนไว้อยู่นะครับ แต่เราไม่เห็น แต่เรามาเห็นได้จากบริเวณบ่านะฮะนี่ เพื่อนเห็นไหมสรุปแล้วแจ็คเก็ตของ Orazio มี canvas ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ มีประเภทนี้อีกประเภทหนึ่งโผล่ขึ้นมานะฮะวางในแนวขวางชิ้นนี้ วางในแนวเฉียง ชิ้นนี้เป็น body canvas วางแนวปกตินะเห็นไหมเขามีการสลับประเภทของ canvas ทั้งหมด 3 ประเภทที่แตกต่างกันสาเหตุที่เขาต้องยิง canvas ขึ้นมายาวขนาดนี้ครับก็เพราะว่า เขาจะให้ canvas เป็นตัวช่วยที่ทำให้ช่วงบ่าหน้าครับเวลาเราใส่แล้วอะแจ็คเก็ตมันจะดู clean ช่วงบ่าดูเนียนสะอาดมาดูกันที่บริเวณช่วง body กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆเห็นว่าตัวนี้ครับนี่เขามีการเย็บติดสาบนะครับตรงนี้คือช่วงสาบหน้าหรือว่า dart หน้านะฮะเส้นนี้ นี่เนาะ เนี่ยอันนี้คือสาบหน้าจะเห็นว่าเขามีการเย็บตัว body canvas ทั้งหมดกับ chest canvas เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เย็บต่อกับ dart หน้าเพื่อนๆเห็นว่าชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นผ้าที่ถูกเย็บออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ้าชิ้นนี้นอกจากที่จะใช้ในการรองเพื่อในการ balance น้ำหนักของ dart และให้ dart เวลาเราลูบผ่านชิ้นหน้าเนี่ยฮะ เราจะไม่รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักของผ้าที่มันข้างหนึ่งมันหนาข้างหนึ่งมันบางเพราะว่าการเย็บสาบหน้ามันคือการพับผ้าทบเข้าไปข้างใน ถูกไหม ถ้าไม่มีผ้าด้านในมา support อีกฝั่งหนึ่งให้มันดูน้ำหนักเท่ากันเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่ามีสันทบตรงนี้พองขึ้นมานะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาในการเย็บ dart ซึ่งนอกจากที่จะใช้ในการเย็บ dart แล้วเนี่ย ผ้าชิ้นนี้ยังใช้เป็นตัวเกี่ยวหรือว่าตัวยึดโครงสร้างด้านในไม่ให้หางม้ามันดิ้นไปดิ้นมาด้วยนะครับเหมือนตัว ring jacket เลยนะครับวิธีการคล้ายๆกันพลิกมาดูด้านหลังตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านี่ จะเห็นวิธีในการวาง canvas ของเขาได้นะฮะ เขาก็มีการตัดต่อ canvas เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่ง ของ Orazio เขาเป็นการยิงยาวมากๆนะฮะเนี่ยเห็นว่า canvas มีชิ้นนี้ ที่ถูกตัดแยกออกมานะฮะแล้วก็เย็บต่อกันเป็นตัว L ที่ค่อนข้างยาว ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำเพื่อสร้าง drape อกแบบในสไตล์ของ napoli อ่ะ คือ napoli drape อกของเขาจะยังคงมีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ drape ที่ extreme เหมือนกับสไตล์อังกฤษหรือว่าสไตล์ฟลอเรนซ์นะครับวิธีการในการขึ้น drape อกเนี่ยฮะก็เป็นโน้ตฮาวของแต่ละ tailor การที่ผมอธิบายให้เพื่อนฟังอะว่าเฮ้ยเขาตัด ตรงนี้ตัดชิ้นนี้ตัดแบบอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าผมเป็นช่างนะผมสมมติตัวเองว่าผมเป็นช่างขึ้นมานะถ้าผมแกะงานดูอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่สามารถเอาวิธีการที่เขาทำอย่างเงี้ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีเลยนะฮะไม่สามารถยกสูตรนี้ไปใช้ได้ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าที่เขาทำตรงนี้มา ตัดเส้นนี้มาเฮ้ยเขาตัดตรงนี้เพื่ออะไร เขาตัดเส้นนี้มาเพื่อจุดประสงค์ตรงไหนอะไรเงี้ยมันจะมีสูตรของเขาอยู่ แล้วก็เป็นโน้ตฮาวของแต่ละช่างแต่ละคน เพราะฉะนั้นการที่ผมแกะไอตัวโครงสร้างให้เพื่อนดูเนี่ยเป็นการโชว์คุณภาพของวัสดุด้านใน แล้วก็โชว์ craftsmanship บางส่วนเท่านั้นนะครับ วิธีในการต่อคอตัว collar นะครับของ Orazio นี่มาพลิกกลับให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือการสอยมือนะครับ ตรงนี้คือการสอยมือเก็บมือจริงๆนะคือการสอยวนเขาเรียกว่าการสอยวน เพื่อนๆลองนึกถึงไอตัวเฟรนช์ฟรายที่มันเป็นเกลียวๆหมุนๆนะฮะไอ potato โปเต้โปเต้ก็ได้ครับ มันคือวิธีการเย็บแบบโปเต้เลย มันจะค่อยๆ จิกสอยวนวนวนเก็บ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 เข้ามา อันนี้คือการเย็บมือเนาะ การสอยนะการดำน้ำทั้งตัวของ Orazio เนี่ยเป็นการใช้มือดำนะครับเป็นการสอยทะลุดูจากนี้เลย นะเป็นการเขาใช้ตัวด้ายที่ สเกลค่อนข้างหนาฮะค่อนข้างใหญ่ เป็นการดำแบบดำถอยหลังเนาะก็ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการดำถอยหลังเพื่อเย็บดำน้ำเนี่ยก็สามารถไปดูได้ใน YouTube ของ หลายๆช่องนะครับเขาเคยทำไปแล้วเนาะเป็นการเย็บถอยหลังไม่ใช่การเนาธรรมดาเนาะจริงๆแล้วการดำน้ำเนี่ยครับมันเป็นการดำที่มีจุดประสงค์นะครับไม่ใช่การดำน้ำเพื่อความสวยงามเท่านั้นการดำน้ำก็คือเป็นการ ปิดสาบเป็นการล็อกขอบปกไว้เนี่ยนะฮะ การดำน้ำตรงปกคือการล็อกสาบไว้การกลับสาบที่เกิดขึ้นมาของแจ็คเก็ตเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า ปกชิ้นหน้าเนี่ยครับเนี่ย กับปกชิ้นหลังเนี่ย มันเป็นผ้าคนละตัวกันถูกไหมเวลาช่างเขาจะทำการกลับสาบหรือว่าปิดผ้าให้มันอยู่ด้วยกันเนี่ยผ้าสองชิ้นนี้ก็ต้องมาม้วนแล้วก็ทบอยู่ที่บริเวณขอบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการดำน้ำคือการเย็บเพื่อปิดขอบสาบในการใช้ในการกลับสาบนะครับเป็นการทำที่มีจุดประสงค์ไม่ใช่เป็นการทำเพื่อความสวยงามเนาะ มาดูกันที่ปกกันอีกหน่อยนึงดีกว่านะครับนี่บริเวณปกตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่านี่นะครับ ขอบตรงนี้คือขอบที่เกิดจากการกลับสาบที่มีการดำทะลุมาจากด้านนอกนะฮะเนี่ย จุดนี้แล้วก็บริเวณขอบตรงนี้ครับผมลองจิ้มให้ดูเขาจะมีการเขาเรียกว่าการเจียนขอบออกไปก่อน การเจียนขอบแคนวาสหมายความว่าก่อนที่ช่างจะกลับสาบนะฮะถ้าไม่ตัดแคนวาสออกแล้วมีการกลับสาบนะฮะ มันจะเกิดการม้วนทับของแคนวาสกันหลายรอบมันทำให้ขอบตรงนี้ มันหนาออกมาเป็นสันเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเคยจับ แจ็คเก็ตบางตัวเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลาจับขอบตรงนี้แล้วอ่ะมันดูเป็นสันนูนขึ้นมามากกว่าบริเวณปกถ้าเพื่อนๆรู้สึกได้อย่างนี้แสดงว่าแจ็คเก็ตตัวนั้นไม่ได้ทำการ เจียนขอบเขาเรียกเจียนหนาบางนะฮะทำให้ขอบตรงนี้มันบางเท่ากับตัว body ของปกส่วนอื่นๆ โอเคเพื่อนๆนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับแจ็คเก็ต Orazio Luciano นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ชื่นชอบในคลิปซีรีส์ที่เป็นการผ่าสูทนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาคลิปใหม่ลงนะครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ